สวัสดีครับ กดเสาเข็มครับ วันนี้เรามากดเสาเข็มกันนะครับผม แปลงนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังดึงแผ่นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเอามาปูตรงนี้ ผมจะได้ หมุนตัวกลับลำครับ กดถอยไปครับนี่ครับ เซอร์เวย์หาหมุด ตอนนี้กำลังเก็บแผ่นครับ จากฝั่งนู้นมานะครับ พื้นที่หน้างาน ผมก็จะไล่กดไป ไล่กดจากตำแหน่งที่ survey หาเนี่ย ถอยหลังมาเรื่อยครับ มาแปลงนี้ ครับข้างล่าง ส่วนประกอบบ้านก็ประกอบนะครับ คืบหน้าเยอะแล้ว ลากแผ่นมาปูไว้ตรงนี้ครับ ผมจะได้หมุนตัว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ